แปลกกว่าลูกซองปั๊มอื่นๆทุกคน คือมันเป็นลูกซองปั๊มแบบมีสปริง คือลำมันแค่ สิบสอง นิ้วเองนะ หน้าร้านนี่คือจับต้องได้นะคะ แล้วทำกลุ่มออกมาได้แบบนี้คุ้มมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโมก็มารีวิวปืนลูกซองขนาดกระทัดรัดค่ะ เหมาะแก่การเฝ้าบ้านเฝ้าสวนมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งหน้าตาของปืนรุ่นนี้นะคะ ก็หน้าตาคุ้นๆเลยเนาะเหมือนลูกซองคอมมานโดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ Mertmak ค่ะ จากประเทศตุรกี ตรงด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่า Mert นะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นชื่อรุ่นของเขานั่นเองสำหรับแบรนด์ Mertmak นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ผลิตโช้คส่งออกไปทั่วโลกเลยค่ะแล้วก็ปืนรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นสเปคที่ส่งขายในอเมริกาด้วยค่ะทุกคน ก็ขอบคุณร้านปืนสิงห์ทองมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ Channel Mo เนี่ยได้ทดสอบนะคะ โมก็อยากทดสอบมากเลยว่าปืนเนี่ยกระทัดรัดแบบนี้นะคะ กลุ่มจะเป็นยังไง แล้วก็การยิงจะเป็นยังไง เพราะว่าระบบของเขาเนี่ยนอกจากเป็นลูกซองปั๊มแล้วเนี่ยมันมีข้อที่แปลกกว่าลูกซองปั๊มอื่นๆทุกคน คือเป็นเป็นลูกซองปั๊มแบบมีสปริงค่ะทุกคน ไม่รู้จะมีข้อดียังไงนะคะอันนี้เดี๋ยวเราไปพูดกันตอนทดสอบยิงค่ะ ซึ่งสองรุ่นนี้นะคะ ที่โมนำมาวางคู่กันเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะต่างกันที่กระโจมสำหรับรุ่นนี้กระโจมก็จะเป็นสั้นๆด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายกระโจมเนี่ยก็จะเป็นการเซาะร่องเป็นแนวตรงแบบนี้ ส่วนกระบอกนี้ กระโจมจะค่อนข้างยาวนะคะ มาจนถึงกระโหลกเลย แล้วก็ลายกระโจมด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะทำเป็นร่องนิ้วค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะแล้วก็จากที่โมสอบถามทางร้านมาเนี่ย ถ้าใครซื้อกระโจมแบบสั้นไปนะคะ แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นกระโจมยาวเนี่ย ทางร้านเนี่ยเขากำลังสั่งอะไหล่เข้ามาด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาดูกันที่ตัวปืนนะคะ กระทัดรัดแบบนี้ความยาวลำกล้องอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะทุกคน ซึ่งลำกล้องก็จะเขียนว่าสามารถยิงลูกสองเศษสามส่วนสี่ได้จนถึง สาม นิ้วเลยค่ะ ก็คือสามารถยิงลูกแรงได้ก็เป็นลูกซองขนาด สิบสอง เกรดนะคะ แล้วก็ตรงปากลำกล้องก็จะมีค้อมมาให้จากโรงงานเลยแล้วตรงบริเวณปลายค้อมนะคะ ก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้เหมือนเป็น door buster ค่ะ ก็เอาไว้ยิงเจาะไม้นะคะ เจาะที่ประตูแล้วก็ยิงเปิดประตู ส่วนหลอดนะคะ ก็สามารถบรรจุได้ สี่ นัดค่ะ แต่ว่าโมลองบรรจุจริงที่ร้านแล้วนะคะ ก็อัดไปได้แค่ สาม นัดเท่านั้น เพราะว่าอันนี้มันเป็นสเปคที่ส่งในอเมริกา ซึ่งบางรัฐเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดนะคะ ว่าบรรจุในหลอดได้ห้ามเกิน สาม นัดเท่านั้น ฉะนั้นทางโรงงานเนี่ยเขาก็เลยใส่ตัวดันไว้ด้านหน้านะคะ เพื่อให้ไม่สามารถที่จะยัดนัดที่สี่เข้าไปได้แต่สำหรับเมืองไทยเราก็คือสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ถอดนะคะ สามารถถอดออก ก็คือถอดตรงส่วนของหลอดนะคะ แล้วก็หยิบไอตัวอุดไว้อะออกได้เลยค่ะ ในส่วนของกะโหลกนะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ ส่วนด้านบนของกะโหลกเนี่ยทำรางนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นๆนี่คือเป็นเส้นกันแสงนะคะ แล้วก็นำสายตาด้วยทุกคน แต่จะเห็นว่ามันเซาะร่องค่อนข้างลึกนะคะ โมวัดแล้วอันนี้ก็คือเป็นรางขนาด สิบเอ็ด มิล เราสามารถใช้ติดดอทได้นะคะ ใช้งานได้จริง ซึ่งราง สิบเอ็ด มิลเนี่ยก็คือเท่ากับพวกราง ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นั่นเอง ในส่วนของพานท้ายนะคะ วัสดุก็จะเป็นโพลิเมอร์เหมือนกับส่วนของกระโจมนะคะ แล้วก็พานท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะบรรจุกระสุนได้อีก สี่ นัด ทุกคนสามารถเสียบไปตรงรูนี้ได้เลย ก็แปลว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยก็คือสามารถพากระสุนไปได้ถึง เก้า นัด ก็คือ สี่ นัดที่พานท้าย สี่ นัดในหลอด แล้วก็ หนึ่ง นัดในรังเพลิงค่ะ แล้วก็ยังมีออปชันเสริมอีกนะคะ ก็คือในส่วนของพานท้ายเนี่ยก็สามารถปรับได้ถึง สาม ระดับค่ะทุกคน แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ที่โมชอบมากเลยก็คือพานท้ายเนี่ยเขาสามารถถอดได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็คือสามารถถอดพานท้ายออกแล้วเราสามารถยิงได้แบบโจรสลัดเลย คือโคตรเท่นะคะ ในส่วนของกริบมือนะคะ ก็จะเป็นกริบมือแบบ piston grip ที่มีร่องนิ้วด้านหน้านะคะ ก็สามารถจับได้ถนัดมือ โอเคค่ะ ไปทดสอบยิงกันเลยดีกว่านะคะสำหรับปืนกระบอกนี้ มาเริ่มดูกลุ่มกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวโมจะทดสอบในระยะ สิบ เมตรกับ สิบห้า เมตรค่ะ ลูกที่ใช้ก็จะเป็นลูกของซาร่านะคะ เป็นลูก เก้า เมตรค่ะ โอเค ระยะถัดไปนะคะ สิบห้า เมตรค่ะ มาดูกลุ่มกันค่ะทุกคน โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบทุกคน คือลำมันแค่ สิบสอง นิ้วเองนะคะ แต่กลุ่มนี่คืออยู่ในระดับประมาณนี้ หนึ่งฝ่ามือนะคะ โอเค มาดูในระยะถัดไปกันค่ะ
เห็นกลุ่ม สิบ เมตรแล้วโหอึ้งอยู่นะฮะ ก็คือลำสั้นแต่กลุ่มแน่นมาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลุดไปนัดหนึ่งนะคะ น่าจะออกข้างไป สี่ หก แปด แต่ว่าโมยังถือว่าแบบ แพทเทิร์นส่วนใหญ่เนาะ แปด เมตรนะคะ ยังอยู่บนตัวคน นี่ระยะ สิบห้า เมตรนะทุกคน แล้วลำแบบ เฮ้ย สิบสอง นิ้วอ่ะ คือโมแปลกใจตั้งแต่ สิบ เมตรแล้วนะคะ แต่พอมา สิบห้า เมตรนี่คือยิ่งแปลกใจยิ่งกว่าเดิมอีกทุกคน
ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีคำถามว่ากลุ่มแบบนี้เป็นเหมือนกันทุกกระบอกไหม พอดีเรามีมาสองกระบอกเดี๋ยวเราลองอีกกระบอกหนึ่งด้วยแล้วกันนะฮะ จะได้จะได้สิ้นข้อสงสัยไปนะฮะ
เดี๋ยวมาลองอีกกระบอกหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นที่เป็นกระโจมสั้นๆด้านหน้าค่ะ ระยะ สิบ เมตรก่อนนะคะ หู สิบห้า ค่ะ เซฟ ทุกคนคือไม่ใช่แค่กระบอกแรกแล้วอ่ะ อันนี้กระบอกอีกกระบอกหนึ่งก็ยังทำกลุ่มได้ดีมากเลยอะค่ะ สอง สี่ หก แปด เก้า แล้วก็กลุ่มยังเหมือนเดิมเลยก็คืออยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ
ต้องบอกว่าลำสิบสองแล้วกลุ่มแบบนี้ เฝ้าบ้านหายห่วงครับ
ค่ะ
พึ่งพาได้
อ่าอันนี้ครบแล้วนะคะสอง สี่ หก แปดอ๋อยังขาดขาดไปหนึ่งก็คือยังอยู่ที่แปดเม็ดนะคะก็หลุดข้างบนไปคือโมยิงสูงด้วยแหละมันก็เลยอาจจะหลุดไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเล็งบริเวณโซนตัวโมเชื่อเลยว่าเก้าเม็ดอะอยู่ครบแน่นอนหูยคุณปิงเหมือนเจอช้างเผือกอีกแล้วนะคะอันนี้คือตอนที่ยิงเนี่ยเคยเจออยู่ก็คือ Mossberg Maverick แปดแปดอันนั้นกลุ่มดีมากแล้วราคานี่คือดีมากๆเลยสำหรับกระบอกนี้นี่คือหน้าร้านนี่คือจับต้องได้นะคะแล้วทำกลุ่มออกมาได้แบบนี้คุ้มมากเลยทุกคนเหมาะกับการเฝ้าบ้านเฝ้าสวนมากๆเลยจากที่ยิงไปเมื่อกี้ทั้งสองกระบอกนะคะโมก็ยังใส่สปริงไว้อยู่ตามที่โรงงานให้มาเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบอกนี้สามารถที่จะถอดสปริงตรงกระโจมออกได้นะคะก็คือจะเหมือนลูกซองปั๊มทั่วไป เราก็หมุนถอดง่ายๆเลยนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ แล้วก็ ถอดตัวกระโจมออกมา แล้วก็ถอดสปริงนะคะออกได้เลยทุกคน นี่ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปค่ะ ก็อันนี้เป็นสปริงหลอดนะคะ มันก็จะมีสปริงเด้งออกมาเพราะเราเอาตัวที่อุดออกไปแล้วนะคะสำหรับกระบอกนี้ ก็ยัดลงไป แล้วก็หมุนปิดหลอดโอเคก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ก็จะ ไม่มีสปริงแน่นๆแล้ว
โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขอลองยิงบ้างครับ กระบอกนี้ก็เอาทั้งสปริงกระโจมออกแล้ว แล้วก็เอาตัวอุดออกด้วยครับ ฉะนั้นในหลอดก็จะบรรจุได้สี่เต็มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ก็จะบรรจุได้สี่บวกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาสปริงกระโจมออกเรียบร้อย ก็จะเป็นระบบปั๊มธรรมดา อ่า แบบนี้เดี๋ยวลองดูครับ โอเค สี่นัด เคลียร์ครับ ต้องบอกว่า feeling การยิงสำหรับลูกซองลำสั้นอย่างเงี้ย ผมบอกกันนะ สะใจดิบเถื่อนมากๆ recoil หนักหน่วง แต่มันก็เป็นปืนเฝ้าบ้านที่ดีครับ คือการยิงเฝ้าบ้านเราไม่ได้ยิงเยอะอยู่แล้วนะ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวผมขอลอง feeling ตัวที่มีสปริงกระโจมบ้างนะครับ ข้อดีของการที่มีสปริงกระโจมเนี่ย ที่จริงถามว่าเราต้องคุ้นชินกับมัน มันจะยิงได้เร็วมาก คือสปริงกระโจมครับ เวลาเราปล่อยกระโจมเนี่ย มันจะเด้งกลับเอง ข้อดีคือเวลาลูกซองปั๊มบางทีเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดัน เราสาวกระโจมกลับไม่สุด มันจะยิงไม่ได้นะครับ สปริงตัวนี้จะแก้ปัญหาจุดนี้ไป เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่า feeling จะต่างขนาดไหน ต้องบอกว่าอันนี้เป็น เรียกว่าครั้งแรกของผมเลยนะฮะ ที่ยิง ลูกซองที่มีสปริงตรงกระโจมแบบนี้นะครับ ลองดูครับ อืม มันเป็น feeling ที่ ที่แปลกแต่ก็ดีครับ คือตอนจังหวะสาวกระโจมปิดเนี่ย ผมแค่เอามือปล่อยตามไป คือไม่ต้องออกแรงแค่เอามือตามกระโจมไป อย่างนี้ฮะ แล้วกระโจมมันปิดสนิทแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ มันก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบ
โมลองกระบอกที่ถอดสปริงออกบ้างนะคะ อ่าโหลดไปสามนัด อุ้ย ถือว่าชินมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ยิงแบบมีสปริงอ่ะ ก็มีข้อดีนะทุกคน เพราะว่าบางทีเราสาวกระโจมไม่ถึงอ่ะ โมตัวเล็กนะคะ มันก็จะปิดกระโจมให้โมเอง แต่แบบนี้ก็จะคุ้นชินมากขึ้น แล้วก็กระโจมที่เป็นรุ่นที่ยาวนะคะ โมว่ามันดีมากเลย เพราะว่าบางทีเนี่ย คือถ้าเกิดตรงเนี้ยตัวเล็กๆอ่ะ มันจะยืดไม่สุด โมก็มาดึงตรงนี้แทน มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ทำให้เราสาวกระโจมได้ง่ายขึ้นนะคะ เรายังใช้ฟังก์ชันของปืนกระบอกนี้ไม่ครบนะคะทุกคน อย่างที่โมบอกตอนแรกว่ากระบอกนี้ถอดพานท้ายได้ เดี๋ยวโมจะถอดพานท้ายยิงกันค่ะ นี่นะคะ โอเค เซฟ สองนัดแล้วกันนะคะ มา โอ้ แรงมากเลยอ่ะ อีกนัดค่ะ ไฟแลบเลย หนักหน่วงมากนะ ก็คือเป็นวิธีการยิงอีกแบบหนึ่งนะคะ เหมือนยิงพวกด้ามโจรสลัดเลย ถ้าใครชอบแบบนี้นะคะ สะใจสะใจก็ลองไปยิงกันดูค่ะ แต่ว่าโมขอบายสองนัดพอค่ะทุกคน โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับปืนกระบอกนี้ค่ะสำหรับโมนี่คือคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยทุกคน เพราะว่าเขาอยู่ที่ สองหมื่น กลางๆนะคะ แล้วก็เป็นราคาประชาชนหน้าร้านด้วยค่ะทุกคนสำหรับลำสั้นขนาดนี้นะคะ ถ้าใครมีคุณแฟนเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกด้วยปืนกระบอกนี้นะคะ ให้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนได้เลยทุกคน เพราะว่าโมรู้สึกว่ามันกระทัดรัดมากๆเลย คือ recoil มันอาจจะหนักกว่าปืนที่เป็นลำยาวกว่านี้ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็แลกมาด้วยความกระทัดรัดเนาะ สามารถใช้ป้องกันตัวในบ้าน แล้วก็แบบถือสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยก็คือไม่ได้หนักมากด้วยนะคะ โมถือมือเดียวสบายเลยเห็นไหม ก็ปืนอันนี้นะคะ จริงๆแล้วน่าสนใจมาก เพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการยิงได้หลายรูปแบบนะคะ ทั้งไม่ใส่พานท้าย ทั้งไม่ใส่สปริง หรือว่าใส่สปริงก็ได้ แล้วก็รวมถึงเปลี่ยนของรูปแบบกระโจมได้นะคะ ทางร้านก็กำลังสั่งเข้ามาค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะจับตัวจริงนะคะ ก็ไปจับได้ที่ร้านปืนสิงห์ทองไฟร์อาร์มค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ